กลุ้มใจเพราะว่าใหญ่เกิน <laughs> ค่ะ
<laughs> กลุ้มใจเพราะว่าใหญ่เกิน
พอ คนที่เขียนมาถามนี่คือฝ่ายภรรยานะคะ
ครับ
ครับ
บอกว่าสามีไปใช้น้ำมันอะไรสักอย่างหนึ่งนี่แหละเขาบอกว่าทาแล้วอวัยวะเพศจะใหญ่ขึ้น ปรากฏว่าทาแล้วมันก็ใหญ่ขึ้นมากค่ะ ใหญ่จนเวลาร่วมเพศกันเนี่ยดิฉันเจ็บมาก แม้จะพยายามใช้เจลช่วยแล้วก็ตามนะคะ ไม่ชอบเลยแต่ก็ไม่รู้จะแก้อย่างไร พอนานวันเข้าไอ้ที่เคยใหญ่ก็ค่อยๆหดเล็กลง แล้วก็ผิดรูปร่าง จนตอนนี้ไม่สามารถร่วมเพศกันมาได้สองปีแล้ว กลุ้มใจมากไม่รู้จะปรึกษาใคร เคยได้ยินมาว่าต้องผ่าตัดเท่านั้นถึงจะรักษาได้ อยากถามว่ามีวิธีไหนที่ทำให้มันหายได้หรือเปล่าคะ
ฟังดูบอกว่าใช้อะไรทาแล้วมันใหญ่ขึ้นเนี่ย มันจะใหญ่ขึ้นได้จริงหรือเปล่า
มันใหญ่ขึ้นทันทีเลยที่เขาบอกนะคะ
นะ มันใหญ่ขึ้นทันทีมันใหญ่ขึ้นได้จริงเนี่ยจริงหรือเปล่า
จากประสบการณ์ของคุณหมอเนี่ยมีไหมครับที่พอทานแล้วใหญ่มีไหมครับ
ครับ ครับ คือถ้ามีเนี่ย ซี เอ็น เอ็น มาถ่ายวันนี้เลย
อ๋อ
มาทันทีเลยนะ
นั่นก็คือไม่มี
คือดังทั้งโลกเลยนะผู้ชายจำนวนมากนะมีการศึกษาว่าผู้ชายประมาณร้อยละยี่สิบห้ามีความ
ครับ
ค่ะ
รู้สึกว่าองคชาตของตัวเองเนี่ยเล็กกว่าค่าเฉลี่ย
อืม
อืม
แล้วในร้อยละยี่สิบห้าเนี่ย ห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ย รู้สึกว่าเล็กมากๆต้องการแก้ไขแล้วลองคิดดูในแง่ของกายวิภาคนะ
อืม ครับ
ค่ะ
องคชาตเราเนี่ยมันจะประกอบด้วยแกนสองแกน แล้วก็มีแกนเล็กๆด้านล่างแกนเล็กๆด้านล่างเนี่ยเป็นท่อปัสสาวะ
ครับ
แต่แกนสองอันที่ด้านบนเนี่ยนะเป็นแกนที่ทำให้องคชาตแข็งตัวแล้วเนื้อเยื่อรอบๆที่มันหุ้มรอบแกนเนี่ยมันหนาและเหนียวมาก
อืม
เราเรียกว่าตูนิก้าบูจิเนีย
อืม
อืม
ข้างในนี่ประกอบด้วยเส้นเลือดเป็นเป็นคล้ายๆฟองน้ำ
อืม
พอเรามีความต้องการทางเพศปั๊บฟองน้ำมันพอง
อืม
พองเสร็จมันแข็งตัวได้ก็เพราะว่าไอ้แกนนี่มันแข็งและเหนียวมาก
ครับ
มันก็ทำให้องคชาตเราแข็งเต็มที่ได้
อืม
อืม
นะฮะลองคิดดูว่ามียาอะไรที่ทำทาแล้วทำให้ตัวแกนนี้มันขยายขึ้นได้ไหม
อืม
ก็คือ
มันเป็นไปไม่ได้นะ
เป็นไปได้ไม่ได้เลย
อือฮึ
ตัวแกนนี้ไม่มีทางเป็นไปได้
อ่า ครับ
นะฮะส่วนที่ว่าใช้น้ำมันน้ำมันผมไม่แน่ใจว่าฉีดน้ำมันเข้าไปที่ผิวหนังหรือเปล่า
อืม
แล้วทำให้มันใหญ่ขึ้นแล้วตอนแก่ตัวถึงผิดรูป
ค่ะใช่
หงิกงอเนี่ยเป็น
ไม่ใช่
เพราะ
ไปได้
แก่ตัวครับอาจารย์แค่สองปีเท่านั้นครับ
เพราะว่า
อ่าใช่ฮะ
เพราะคุณภรรยาก็ไม่รู้คือคือฟังจากที่สามีบอก
ใช่ถ้าถ้าเป็นแบบใช้ยาฉีดน้ำมันฉีดเข้าไปใต้เนี่ยเยอะ
อ๋อ
ฉีดน้ำมันมะกอกแล้วก็มันก็ทำให้ผิด
อ๋อ
อืม
รูป นะฮะ
ครับครับ
มันก็จะหงิกงอบิดเบี้ยวได้
อือฮึ
อ่า
นะฮะ
อืม
อันอันนี้ผมเดานะคือเราไม่เห็นนะฮะ
อืม
ครับ
แล้วจริงๆมันก็เป็นทุกขลาภเพราะภรรยาบอกว่าพอมันใหญ่มากเวลาร่วมเพศเขาก็เจ็บมากคือตั้งแต่ตอนที่ใหญ่ก็ไม่มีความสุขแต่ที่แย่ไปกว่านั้นก็คือว่าพอมันผิดรูปตอนนี้คือทำอะไรไม่ได้เลย
คราวนี้ ครับ ถ้าอย่างนั้นน่าจะเป็นลักษณะการใช้ฉีดด้วยน้ำมันมะกอกซึ่งมันไม่ได้ใหญ่ที่แกนที่แข็งตัวแต่มันใหญ่ที่เปลือกหุ้มด้านนอก
เนี่ยแล้ว อ๋อ อ้าว
แล้วพอฉีดเข้าไปน้ำมันมะกอกมันก็เซาะเข้าไปมันก็ทำให้บวมดูใหญ่
อืม
แต่พอสักพักมันเริ่มเดือนสองเดือนมันเริ่มฟอร์มตัวมันจะแข็งตัว
อืม
มันก็จะบิดเบี้ยวบางคนก็เป็นตะปุ่มตะป่ำ
ค่ะ
สภาพการหลังผ่าเป็นยังไงครับ
สภาพการหลังผ่าเนี่ยหนังหุ้มปลายพวกนี้ต้องตัดทิ้งทั้งหมดเลย
อืม
เหตุผลคือเราไม่สามารถเลาะเฉพาะน้ำมันมะกอกออกได้
คือคือต้องผ่าใช่ไหมคะ
ต้องผ่าแล้วปอกกล้วยอ่ะนึกออกไหม
คือเพราะคุณผู้หญิงคนนี้ก็คงพยายามจะหาทางเลือกอื่นน่ะ
ใช่ครับถ้าเป็น
ฮะ
ค่ะแต่
อย่างนี้เนี่ยเราต้องปอกแบบปอกกล้วยอ่ะ
แต่ไม่มี
ปอกกล้วย
เอาเปลือกมันทิ้งไปหมดเลย
เออ
แล้ว
เสร็จแล้วเราก็ต้องหาหนังที่อื่นที่มันยังดีๆอยู่มาหุ้มแทนนะฮะ
ครับ
ก็เรานิยมใช้ใช้ที่สุดก็คือหนังของถุงอัณฑะก็ใช้หนังถุงอัณฑะเนี่ยสวิงขึ้นมาหุ้มแทนนะฮะ
อืม
อืม
ก็จะทำให้มันดูใกล้เคียงเพราะสีมันใกล้เคียงกับองคชาตแต่
ครับ
คนคนไข้กลุ่มนี้ถุงอัณฑะจะเหลือเล็กนิดเดียว
อ๋อ
เพราะเราใช้หนังส่วนใหญ่มาหุ้ม
อ๋อ ก็ดึงขึ้นมา
แล้วองคชาตมันจะไม่เหมือนปกติตรงที่มันมีขนขึ้น นะฮะเพราะมันมาจากถุงอัณฑะ
ใช่ผมกำลังจะบอก เหมือนแปรงขัดขวด
นะฮะ อ่าครับเพราะนั้น
เข้าใจเข้าใจ
แต่แต่ก็ถือว่าเป็นวิธีการผ่าตัดที่ไม่ยาก
มันจะ โอ้
ครับ
หลังผ่าตัดพอจะทำให้ชีวิตทางเพศมันกลับมาได้สักขนาดไหนคะ เพราะว่าคือตอนนี้
ครับ การการผ่าตัดแบบนี้เป็นการผ่าตัดเสริมสวยเท่านั้นเอง
สอง ปีแล้วแล้วไม่ ค่ะ
นะไม่เกี่ยวกับการแข็งตัวขององคชาตแม้แต่น้อย
อ๋ออะฮะ
อ๋อ
นะเพราะฉะนั้นการแข็งตัวขององคชาตก่อนผ่าเป็นยังไงหลังผ่าก็เป็นอย่างนั้น
ก็เป็นอย่างงั้น
รักคืออะไร